สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งในคลอสอกกับคลอสอก Channel นี่ฮะวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์ชีวประวัติของฮีโร่ใน ROV ตาม request ที่น้องๆช่วยกันส่งมาเนี่ยมาให้ดูกันนะฮะและคิวฮีโร่ในวันนี้เธอคืออดีตผู้นำของเวด้าที่ส่องสว่างที่สุดแต่เนื่องด้วยคนรักของเธอไปฝักใฝ่ความมืดและได้มอบเศษเสี้ยววิญญาณที่มีพลังความมืดให้กับเธอทำให้เธอคนนี้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือวันนี้เราจะไปพบกับชีวประวัติของมาจ้านั่นเองนะฮะถ้าหากใครได้รู้เนื้อเรื่องต่างๆของมาจ้าเนี่ยจะรู้ไทม์ไลน์หลักของ ROV ด้วยนะเพราะเธอเนี่ยเป็น core หลักที่อยู่มาอย่างยาวนานนะฮะไปไม่ต้องรอช้าดีกว่านะเราไปดูชีวประวัติของมาจ้าเทพีแห่งความมืดดีกว่าถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย ในฐานะเทพีหญิงภายใต้เทพเจ้าแห่งแสงสว่างและเป็นศิษย์เอกของเบรนผู้ก่อตั้งเวดาทำให้มาจ้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าสิ่งนี้จะกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม หลังจากที่วอร์คาร์และเบรนแตกหักกันมาจ้าก็ตกอยู่ในสถานการณ์หนักใจ แม้ความรู้สึกนั้นจะถูกมองว่าเป็นผู้ทรยศแต่เธอก็ไม่เคยคิดเปลี่ยนจุดยืนของตน วอร์คาร์ได้มอบส่วนหนึ่งของวิญญาณให้กับมาจ้าก่อนที่จะออกจาก The Temple ไป หลังจากที่เบรนดับสูญและวอร์คาร์หลบหนีไปตอนบาดเจ็บทำให้มาจ้าจึงกลายเป็นเป้าหมายที่ทุกคนกล่าวหาเมื่ออีลูเมียขึ้นครองเป็นเทพเจ้าแห่งแสงสว่างจึงได้กุมขังมาจ้าไว้ในมุมลึกแห่งเงามืดและถูกแมลงนับล้านกัดกินเลือดเนื้อทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่งเศษวิญญาณของวอร์คาร์พร้อมพลังแห่งความมืดที่ฝังอยู่ในตัวมาจ้าเริ่มทำให้แมลงเหล่านั้นแปรพักและเริ่มที่จะทำตามคำสั่งของมาจ้าแทน เธอที่ได้รับพลังใหม่จึงตัดขาดพันธสัญญาที่เคยทำไว้กับแสงสว่าง มาจ้าเดินทางมายังดิอบิสเพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของล็อกไฮเธอได้มอบวิญญาณส่วนหนึ่งของตนก่อนเริ่มพิธีคืนชีพจึงสามารถทำให้วอร์คาร์กลับมาได้อีกครั้ง เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชีวประวัติของมาจ้านะถ้าหากใครได้ดูอันนี้เนี่ยมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งไทม์ไลน์ของประวัติแล้วก็เนื้อเรื่องเสริมของเธอนั่นเองเนี่ยฮะน้องๆคนไหนที่ดูช่องพี่บ่อยๆน่าจะจำกันได้แล้วนะเพราะพี่เนี่ยเล่าบ่อยมากเพราะเหมือนที่บอกว่ามาจ้าเนี่ยเธอเป็นเนื้อเรื่องที่เป็น core หลักของเกมแต่ถ้าใครยังไม่เคยฟังพี่ก็จะมาเล่าซ้ำกันนะจ๊ะอย่าเพิ่งเบื่อนะกล่าวคือเมื่อเบรนนะครับผู้ก่อตั้งเวด้าเนี่ยต้องการจะรวบรวมเผ่ามนุษย์กึ่งเทพและสืบทอดความรู้ให้คงอยู่เขาจึงได้สอนเวทมนต์ให้แก่มนุษย์กึ่งเทพทุกคนไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในเขตศักดิ์สิทธิ์หรือนอกเขตศักดิ์สิทธิ์อย่างมาหลอกวีราวอร์คาร์ดนะครับมาสอนหมดซึ่งหนึ่งในนักเรียนของเบรนนั่นก็คือมาจ้านะครับเธอเนี่ยคือเทพีที่สูงส่งและเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม มาจ้าเนี่ยเธอเป็นตัวแทนแห่งแสงสว่างทุกอย่างที่เป็นคนดีอ่ะคือมาจ้าทุกอย่างเลยเว้ยเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้นะทำให้มาจ้าได้ถูกเลือกให้เป็นผู้นำแห่งเวด้าคนแรกเธอเนี่ยเหมาะสำหรับเป็นผู้นำของเวด้าทุกอย่างยกเว้นคนรักของเธอครับนั่นก็คือวอลคาร์นั่นเองที่ฝักใฝ่ความมืดนะฮะซึ่งวอลคาร์เนี่ยไม่เชื่อหนทางแห่งแสงตั้งนานแล้วนะเขาพยายามแบบถกเถียงกับอาจารย์เบรนมาตลอดนะฮะแล้วอยู่มาวันนึงเนี่ยเขาได้ไปค้นพบศิลาดำและได้นำพลังความมืดพลังด้านตรงข้ามของแสงสว่างที่ไม่มีใครเคยรู้จักออกมาได้จ้าน้องๆคิดตามนะถ้าหากเราเป็นมาจ้าเราอยู่ตรงกลางระหว่างอาจารย์กับแฟนอ่ะอาจารย์ก็คือแบบแสงสว่างแฟนก็ความมืดแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องทำยังไงนะซวยเหมือนกันนะฮะแล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะวอลคาร์เนี่ยได้ก่อกบฏจนเกิดสงครามครั้งแรกของเกมนะที่มีชื่อว่าสงครามระหว่างเทพและปีศาจซึ่งผลของสงครามนั้นเนี่ยวอลคาร์ได้ฆ่าเบรนสำเร็จแล้วเบรนก็ได้หายไปนะแต่เนื้อเรื่องของไบรท์เนี่ยเราจะได้รู้ว่าอาจารย์เบรนเนี่ยอยู่ในรูปของวิญญาณนะฮะหลังจากนั้นวอลคาร์นะครับได้นำคนที่เห็นด้วยกับตัวเองออกจากวิหารไปและไปตั้งเผ่าปีศาจที่ดินแดนล็อกไฮดินแดนหนาวเหน็บทางตะวันออกของเวด้าเนี่ยครับซึ่งก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขามาชวนมาจ้าแล้วนะแต่เธอปฏิเสธเนื่องจากมาจ้าเนี่ยยังคงเชื่อมั่นในหนทางแห่งแสงเธอยังบอกอยู่เลยว่าแบบถ้าวอลคาร์ทำอะไรผิดเธอเนี่ยจะจัดการเขาเองนะฮะซึ่งก่อนไปเนี่ยวอลคาร์ได้จูบลามาจ้านะครับเขาเนี่ยได้มอบเศษเสี้ยววิญญาณของตัวเองเข้าไปในตัวของมาจ้าซึ่งเขาเชื่อว่าสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้มาจ้าสามารถตัดขาดกับแสงสว่างและไปสมทบกับเขาในภายหลังเนี่ยตอนนี้เบรนก็ตายไปแล้ววอลคาร์ก็หนีไปแล้วนะครับทำให้ทัวร์เนี่ยมาลงมาจ้านะส่งผลให้สภาของเวด้าเนี่ยสั่งปลดเธอกระทันหันด้วยข้อหาสมรู้ร่วมคิดและก่อการกบฏเนี่ยแล้วก็ได้แต่งตั้งอิลูเมียขึ้นมาแทนมาจ้าเนี่ยซึ่งหลังจากนั้นมาจ้าจะต้องจำคุกหลายพันปีด้วยความทุกข์ทรมานเนี่ยไม่ใช่ขังอย่างเดียวจ้ะวิหารเนี่ยได้มีการเอาแมลงมากินเลือดกินเนื้อของมาจ้าด้วยอ่ะอุ้ยซึ่งจากเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยเมื่อเธอถูกขังคุกไประยะเวลาหนึ่งใช่ไหมอิลูเมียก็ได้ลงมาดิวกับเธอว่าให้เธอเนี่ยตัดขาดจากวอลคาร์แล้วอิลูเมียจะปล่อยแต่มาจ้าปฏิเสธเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเศษเสี้ยววิญญาณที่วอลคาร์เคยมอบให้มาจ้าเนี่ยก็ตื่นขึ้นส่งผลให้มาจ้าสามารถควบคุมแมลงพวกนั้นได้ให้มาเป็นพวกของเธอนะฮะแล้วมาจ้านะครับที่โดนพลังความมืดเนี่ย boost เข้าไปนะทำให้เธอเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนและสามารถออกมาจากคุกนั้นได้แล้วหลังจากนั้นเธอก็เดินทางไปที่ล็อกไฮนะครับไปอยู่กับวอลคาร์นั่นเองจากที่วอลคาร์เนี่ยมีปณิธานในการครอบครองดินแดนอาธานอร์ทั้งหมดส่งผลให้เขาเนี่ยต้องตั้งตนเป็นศัตรูกับทุกเผ่าในโลกนี้ซึ่งสิ่งนี้เป็นข้อผิดพลาดที่ใหญ่หลวงครับเนื่องจากเขาเนี่ยได้ไปโดนราชินีเทลอานาสครับของอาณาจักรอาฟาต้าเนี่ยใช้ศรเดียวนะปลิดชีพเขาเนี่ยตอนนั้นเหวอกันทั้งกองทัพเลยจ้าแต่จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาได้บอกว่าเขาเนี่ยได้ถอดวิญญาณแล้วไปอยู่มิติที่แสนไกลทันทีเพราะถ้าหากเขาไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยพลังความมืดจากศรของเทวานัสเนี่ยจะกลืนกินทำให้เขาเนี่ยตายจริงๆนะฮะพอไม่มีราชาแล้วส่งผลให้มาหลอกต้องปกครองล็อกไฮม์แทนนะในศึกที่วอลคาร์ตายเนี่ยมาจ้าไม่อยู่เพราะเธอเนี่ยไปฝึกฝนวิชา Ghost Walk นำ ulti ของเธอนั่นเองพอมาจ้ากลับมาเธอเนี่ยเสียใจมากนะเธอใช้ชีวิตหลังจากนั้นด้วยความแค้นนะเธออยากทำทุกอย่างเพื่อฆ่าราชินีเอลฟ์จากที่มาจ้าเป็นคนแบบเหวี่ยงเหวี่ยงอารมณ์ร้ายอยู่แล้วพอเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปอีกเธอเหวี่ยงขึ้นไปอีกจ้าอีกเลเวลหนึ่งนะแล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะครับฮายาเตะที่ไปบุกวัดทองคำที่เกาะแห่งสายหมอกได้หนีมาพร้อมกับมะกังก้านะแล้วก็มาเจอมาจ้าด้วยความบังเอิญส่งผลให้เศษเสี้ยววิญญาณของวอลคาร์ในตัวมาจ้าตื่นขึ้นและนี่คือจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาที่สนุก มากๆนะพี่ได้ทำไปแล้ว 20 ตอนไปดูได้เด้อมันเป็น reference ที่ต้องพูดเยอะเพราะมาจ้าวอลคาร์ดมันจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะนะฮะซึ่งนอกจากชีวประวัติอะไรต่างๆแล้วเนี่ยพี่ก็จะเอาข้อมูลที่ตัวเกมมีเนี่ยเอามาให้ดูกันนะฮะเริ่มจากคำพูดติดปากของมาจ้านะเธอจะพูดว่าข้าจะใช้ร่างของเจ้าเป็นบันไดสู่ภูเขาแห่งแสงโอ้แรงจะเหยียบร่างขึ้นไปเหรอไม่ไหวนะโหดจังมาจ้าเนี่ยเกิดวันที่ 1 มีนาคมนะฮะส่วนสูง 186 เซนติเมตรโอ้ยโคตรสูงเลยนะบ้านเกิดของเธอคือภูเขาออเฟียนหรือเขตศักดิ์สิทธิ์ของเวด้านั่นเองเนี่ยเพราะมาจ้าเนี่ยเป็นเทพีเป็นมนุษย์กึ่งเทพที่มีชีวิตนิรันดร์นะเป็นชนชั้นสูงของเวด้าเลยจ้าตำแหน่งของมาจ้าในปัจจุบันก็คือหนึ่งในผู้นำของล็อกไฮและข้อมูลนะบอกว่ามาจ้าเนี่ยเคยเป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์จนกระทั่งถูกขังในเงามืด อันนี้ก็จากเนื้อเรื่องเสริมเลยที่มาจ้าเนี่ยถูกอิลูเมียสั่งขังนะ ซึ่งระยะเวลาที่เธอโดนขังโดนแมลงกัดกินนั้นอ่ะ มันเป็นพันๆปี มาจ้าพยายามทำทุกอย่างนะกรีดร้องร้องไห้จนเธอนิ่งอ่ะ พอแบบพ้นทุกข์ทรมานแบบนั้นนะ พี่คิดว่ามันเป็นการ boost ทำให้พลังความมืดในตัวเธอที่วอร์คาร์ดเคยให้เนี่ยผลิบานขึ้นมา ตัวละครในหนังอะไรแบบนี้ถ้าเป็นคนที่แบบเคยดีมากๆอ่ะ พอมันปลดล็อกความชั่วมันชั่วสุดนะ มาจ้าก็คือหนึ่งในนั้นนะฮะ และข้อมูลอีกอันบอกว่ามาจ้าเนี่ยชอบให้แมลงมุดเข้าไปในร่างกายเพื่อรักษาความเยาว์วัย มาจ้าเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความผูกพันอะไรต่างๆกับแมลงเยอะนะ ตั้งแต่เธอเนี่ยทำให้แมลงที่ขังอยู่ในคุกเวด้าของเธอเนี่ยแปรพักมาหนึ่งแมลงที่ 2 คือคลิปแหนกนะ แล้วก็จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยมาจ้านี่แหละเป็นคนแบบควบคุมฝูงหนอนฝูงแมลงมากมายนะ แต่อันนี้เก๋สุดเพราะว่าใช้แมลงในการทำให้ร่างกายเนี่ยเยาว์วัยนะ cosmetic ไปอีกนะฮะ นอกจากข้อมูลพี่ก็จะมีข้อมูลลับนะครับข้อแรกบอกว่าทุกๆที่ที่เธออยู่ห้ามมีกระจกหรือสิ่งสะท้อนเด็ดขาดโอ้โหเพราะมาจ้าชอบความมืดไงดังนั้นเนี่ยอย่ามีกระจกอย่ามีแสงขึ้นมานะเดี๋ยวแม่เหวี่ยงนะและทุกๆที่ที่มาจ้าเดินไปเนี่ยจะมีกลิ่นอายแห่งความมืดมิดอารมณ์แบบเธอไปตรงไหนเนี่ยจะมีออร่าความน่ากลัวความมืดเนี่ยทั้งความเหวี่ยงวีนทั้งความน่ากลัวทำให้ทุกคนเนี่ยกลัวมาจ้านะซึ่งมากังก้าเนี่ยเคยเตือนไฮยาเตะแล้วว่าก่อนที่เจอมาจ้าเนี่ยระวังคำพูดเพราะเธอเนี่ยเป็นคนอารมณ์ไม่ค่อยดีนะฮะและข้อมูลลับข้อสุดท้ายบอกว่ามาจ้าเนี่ยตื่นบ่ายทุกวันคนที่ไปปลุกเธอเนี่ยจะกลายเป็นอาหารของแมลงโอ้โหน่ากลัวใครจะไปกล้าปลุกอะแม่ด้วยความเหวี่ยงวีนดังนั้นแบบทุกคนต้องทำตามใจมาจ้าเด้ออันนี้เราได้เห็นข้อมูลสุด exclusive เยอะมากเลยนะเป็น Data ที่พี่เนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนหลายอันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งนอกจากข้อมูลต่างๆพี่ก็จะเอาความสัมพันธ์ของมาจ้ากับฮีโร่ใน ROV มาให้ดูกันนะฮะตัวละครตัวแรกนั่นก็คือวอลคาร์ดนั่นเองนะความสัมพันธ์คือคนรักถ้าพูดถึงมาจ้าต้องพูดถึงวอลคาร์ดนะครับขณะที่มาจ้าถูกขังเธอรู้สึกโกรธและเกลียดวอลคาร์ดมากแต่สุดท้ายเธอกลับรู้สึกขอบคุณและเริ่มเข้าใจในตัวของวอลคาร์ดจากนี้ไม่ว่าต้องเจอกับอะไรเธอพร้อมจะสู้เคียงข้างวอลคาร์ดด้วยทุกสิ่งที่มีคือพออ่านประโยคแรกเนี่ยถ้าเป็นพี่พี่ก็รู้สึกเหมือนมาจ้านะตัวเองหนีไปแล้วทุกคนมาโยนความผิดให้เราแล้วแบบเราก็โดนขังอย่างทุกข์ทรมานนะแต่พอมาจ้าเนี่ยได้ตัดขาดจากแสงสว่างแล้วก็มีพลังความมืดเนี่ยเธอกลับขอบคุณวอลคาร์ดเนี่ยที่ได้เบิกเนตรเธอนะเหมือนที่พี่เคยบอกว่าเผ่าล็อกไฮทุกคนเนี่ยจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเห็นจริงๆเจอจริงๆอ่ะอันนี้พี่ก็เอ็นดูมาจ้านะที่วิหารก็สอบสวนน้อยไปหน่อยซึ่งพี่คิดว่าพลังความมืดหรือเศษเสี้ยววิญญาณที่วอลคาร์ดให้มาจ้ามาเนี่ย มันเหมือนไปควบคุมเธอเหมือนกันนะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะซึ่งพอเธอได้ turn มาด้านมืดเนี่ยเธอกลับยิ่งรักยิ่ง loyalty ต่อวอลคาร์ดมากขึ้นไปอีกอะมันเหมือนเป็นคนละคนเลยเหมือนวีล่ายังตกใจในตอนแรกอะที่เห็นมาจ้าร่างมืดอะนะซึ่งแถมเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยชัดมากนะเพราะว่าพอมาจ้าเนี่ยรู้ว่าวอลคาร์ดคนรักของเธอเนี่ยสามารถคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งจากเศษเสี้ยววิญญาณในตัวเธอเองเธอเหวอเลยนะเธอดีใจจนพูดไม่ออกอ่ะคิดดูรักขนาดไหนนะสำหรับคนรักของเธอคนนี้นะฮะรักแรงเกลียดแรงนะสำหรับมาจ้านะต่อมาคนที่2อีลูเมียนั่นเองนะครับความสัมพันธ์คือศัตรูคู่อาฆาตมาจ้าเกลียดรูปร่างปัจจุบันของเธอมากและคนที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้ก็คืออีลูเมียที่จับเธอขังไว้ในขุมนรกหลังจากหลุดพ้นมาได้สิ่งเดียวที่ต้องการคืออยากจะให้อิลูเมียรับรู้ความเจ็บปวดที่เธอเคยได้รับอ่านแล้วแบบโคตรแค้นอะฮัลโหลเมื่อก่อนตอนที่เรียนที่เวด้าพี่ว่าสองคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนกันนะแต่พอแตกหักเนี่ยไม่นับญาติไม่เผาผีอะไรกันทั้งนั้นนะมันเป็นความแค้นขั้นสุดนะที่แบบเราโดนอะไรแล้วเราอยากให้คนที่ทำเราอะโดนแบบนั้นอะซึ่ง mindset นี้ของมาจ้าเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเกิดจากความเกลียดชังความแค้นความถูกกระทำบวกกับพลังความมืดที่ได้รับมานะแต่เรื่องนี้เหมือนที่พี่เคยบอกหลายๆคลิปเลยว่าไปโทษมาจ้าไม่ได้เพราะสิ่งที่เธอโดนมามันเยอะจริงช่วงเวลาที่อยู่ในคุกนั้นอ่ะมันทรมานจริงนะแต่พอมาจ้าเนี่ยหลุดไอ้ช่วงเวลาที่เลวร้ายของเธอช่วงนั้นมาได้อะโอ้โหทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับมาจ้าบอกอย่าให้เจอตัวนะเดี๋ยวปัดเหนียวนะฮะไม่แค่เหนียวอ่ะน่าจะฆ่านะแรงหึงแรงเกลียดของผู้หญิงเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดและความสัมพันธ์คนต่อมาก็คือคริสแนกนั่นเองนะครับความสัมพันธ์คือข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์ในฐานะข้ารับใช้ของมาจ้าคริสแนกพร้อมจะสละทุกอย่างเพื่อเธอแต่เนื่องด้วยมาจ้ากลายเป็นคนที่มีนิสัยไม่แน่นอนทำให้คริสแนกต้องกลายเป็นกระสอบทรายของเธออยู่บ่อยครั้งอันนี้น่ากลัวมีเจ้านายเหวี่ยงวินก็ต้องอดทนนะจ๊ะซึ่งความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยผูกพันกันด้วยเวทอบิสขั้นสูงนะมาจ้าเนี่ยเป็นเจ้านายของคริสแนกโดยสมบูรณ์สมมุติถ้าหากมาจ้าต้องการอะไรคริสแนกจะรับรู้คำสั่งทันทีเนี่ยซึ่งจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาตอนที่มาจ้าเนี่ยสู้กับเทวานาสใช่ไหมโดยที่มีองครักษ์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสู้อยู่ด้วยก็คือซิลกับคริสแนกนะฮะซึ่งซิลคริสแนกเนี่ยสู้กันอย่างสูสีคู่ขี้มากๆจู้กันไปจู้กันมานะแต่ด้วยเวทอบิสที่รวดเร็วนี้เนี่ยเมื่อมาจ้าเห็นจังหวะที่เทลเนี่ยเริ่มแหลมเนี่ยเธอก็เลยสั่งให้คริสแนกเนี่ยมาโจมตีเทวานัสได้ทันทีซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยซิลช่วยราชินีไม่ทันแล้วนะแต่โชคดีที่อิฟเน็ตเนี่ยมา save เทลไว้ทันนะฮะซึ่งเวทอบิสแบบนี้เนี่ยเราเห็นได้จากอีกหลายตัวละครเลยนะก็ยกตัวอย่างเช่นอีชาเนี่ยชัดเจนเฟอร์บอลก็คือเป็นสัตว์อบิสใช่ไหมทั้งสองเนี่ยก็ผูกพันกันด้วยเวทอบิสแบบนี้แต่อาจจะไม่ advance เท่ามาจ้ากับคริสแนกนะฮะแล้วรวมถึงทอนนะที่เขาเนี่ยไปทำพันธสัญญากับอาวุธใช่ไหมปืนของเขาอ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของสัตว์อบิสนะฮะพอทำพันธสัญญาก็ทำให้สองคนเนี่ยเข้าใจกันเลยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วอีกอย่างนะตอนนี้พี่ยังไม่รู้เลยสรุปว่าคริสแนกเนี่ยเป็นตัวผู้หรือตัวเมียอันนี้ยังถามมันมาตลอดนะมีทั้ง2ทีมทีมตัวผู้กับทีมตัวเมียนะครับหวังว่าในอนาคตจะได้รู้นะครับและความสัมพันธ์ฮีโร่ตัวสุดท้ายนั่นก็คือวีร่านะฮะความสัมพันธ์ก็คือน้องสาวมาจ้าไม่เคยคิดจะแข่งขันกับวีร่าเลยแต่ดูเหมือนวีร่าไม่ได้คิดแบบนั้น ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แย่ลงเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ถูกทำลาย ส่งผลให้มาจ้าเลือกที่จะเดินออกมาและหนีไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียว จากชีวประวัติของวีราเนี่ยมีข้อมูลบอกว่าตอนอยู่เวด้าสองคนนี้สนิทกันมากนะ มีการปรึกษาเรื่องความงาม แถมวีรายังเป็นแม่สื่อให้เธอกับวอร์คาร์นะครับ ซึ่งอันนั้นเป็นอดีตไปแล้ว เพราะว่าพอมาจ้าร่างมืดมายังล็อกไฮเนี่ยวีรารู้สึกไม่เหมือนเดิม แล้วก็ไม่ไว้ใจพี่สาวคนนี้อีกแล้วเนี่ยฮะพอสถานการณ์มันเปลี่ยนบวกมีเรื่องอำนาจมาเกี่ยวอะวีราที่อยู่ที่นี่เป็นใหญ่มาพอเป็นแบบนี้เธอก็มีสิทธิ์คิดแบบนี้เนี่ยฮะและจากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยพี่ได้กลิ่นสงครามประสาทกับการแข่งขันแบบลับๆของสองคนนี้อยู่ ไม่ได้ญาติดีกันนะ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชีวประวัติของมาจ้าในวันนี้นะครับพี่ก็คิดว่ากระชับแล้วก็ค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะ ถ้าใครมาดูคลิปนี้คลิปเดียวก็จะรู้เรื่องของมาจ้าทั้งหมดบวกกับไทม์ไลน์หลักๆของ ROV อีกด้วยนะ แล้วถ้าน้องๆมีชีวประวัติของฮีโร่คนไหนเนี่ยอยากให้พี่ทำแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทาง Facebook Fanpage ได้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ถ้าใครอยากเป็นกำลังใจสมัครเป็นเด็กในสังกัดพี่ได้เฉพาะช่องทาง YouTube ไปติดตามทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ของพี่ด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ